ลัคนามีน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อโลกภายในเต็มไปด้วยเสียงกระซิบของจินตนาการ จงฟังมันอย่างตั้งใจ เพราะมันคือเข็มทิศของจิตวิญญาณคุณเอง เดือนนี้ ชาวลัคนามีน ได้แรงสะเทือนอันละเอียดอ่อนจากดาวเนปจูน ดาวประจำตัวที่โคจรถอยหลังในเรือนลัคนา ส่งผลให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในห้วงแห่งความไม่แน่นอน อารมณ์เปราะบาง สัญชาตญาณทำงานหนัก และจิตใจจะเรียกร้องพื้นที่สงบ เพื่อฟังเสียงข้างในของตัวเอง ดาวพุธและพฤหัสบดียังส่งแรงสนับสนุนผ่านเรือนสุขภาพและครอบครัว ทำให้เดือนนี้กลายเป็นเวลาของการเยียวยาอย่างลึกซึ้ง การงาน พนักงานประจำ คุณอาจรู้สึกว่างานบางอย่างขาดความชัดเจน หรือมีข้อมูลไม่ครบถ้วนในการตัดสินใจ ขอเพียงคุณใช้สัญชาตญาณคู่กับเหตุผล และค่อยๆ ปรับจังหวะการทำงานให้สมดุล ความก้าวหน้าจะยังมาอย่างเงียบๆ ฟรีแลนซ์ จงเลือกทำงานที่ตรงกับคุณค่าภายใน อย่ารับทุกงานเพียงเพื่อความอยู่รอด เพราะคุณมีพลังพิเศษในเรื่องการสร้างสรรค์ที่เชื่อมโยงใจคน งานแนวจิตวิญญาณ ศิลปะ หรือการให้คำปรึกษาจะไปได้ไกล เจ้าของกิจการ เดือนนี้เหมาะแก่การฟื้นฟูระบบในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นทีม บริการ หรือวิธีคิด การให้ความสำคัญกับลูกค้าเก่า และการสร้างประสบการณ์ที่ประทับใจ จะช่วยสร้างความมั่นคงในระยะยาว คนว่างงาน อย่าเพิ่งหมดหงหวังหากยังไม่เห็นทางชัดเจน คุณกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่ละเอียดอ่อน ให้เวลาตัวเองเพื่อเรียนรู้และพัฒนาจิตใจ โอกาสใหม่จะเข้ามาเมื่อคุณพร้อมรับมันด้วยหัวใจที่สงบ การเงิน ดาวพฤหัสบดีช่วยหนุนเรื่องการจัดระบบการเงินให้ดีขึ้น หากเคยสับสนหรือใช้จ่ายตามใจอารมณ์ นี่คือช่วงเวลาทองของการกลับมาควบคุมชีวิต คุณอาจพบรายได้จากช่องทางที่ไม่ได้คาดคิด หรือจากความสามารถเฉพาะตัวที่คนอื่นเห็นคุณค่า ความรัก คนโสด อาจพบใครสักคนที่เชื่อมโยงกับคุณในระดับจิตใจ ไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ใกล้ ให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ อย่าตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอก คนมีคู่ คือช่วงเวลาที่เหมาะแก่การพูดคุยเรื่องความฝันและความกลัว เปิดใจโดยไม่ตัดสินกัน แล้วคุณจะค้นพบพื้นที่ปลอดภัยที่แท้จริงในความสัมพันธ์